เอามาดูนะครับการแก้ โน้ตบุ๊กขึ้น เปิดไม่ติดนะครับ ขึ้นคำว่า No Bootable Device นะครับ Insert boot disk and press any key ครับ ก็คือมันมองไม่เห็น boot device ครับ การ boot แล้วก็ปิดเครื่องไปก่อนนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมากด F2 ย้ำหลายๆครั้งนะครับ ก็ขึ้นเข้ามา หน้า BIOS นะครับ แล้วก็กด ลูกศรชี้เลื่อน แท็บไปที่บูตนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ขึ้น บูต อะไร Legacy กด Enter เข้าไปครับ มาเปลี่ยนจาก Legacy ให้เป็น UEFI นะครับ กด Enter กดโอเค แล้วก็กด F10 ครับ Yes ครีมไซส์ตัวกรอยู่นู่น คอมก็ สามารถเปิดติดขึ้นมาได้นะครับ ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่าย 300 หรือเข้าร้านนะครับ ก็เอาไปลองปรับแก้ไขดูนะครับ มีคอมเมนต์ก็ทิ้งท้ายในคลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ